ไม่มีทางไปครับ เพราะว่า มืดฟ้ามัวดิน มืดฟ้ามัวดิน ไปไม่ได้ โอ้โหหลบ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  หลบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สปอนเซอร์ครับ อันนี้สปอนเซอร์ ต่อไปก็ โอ้ขึ้นไปทำอะไรกันครับเนี่ย จุดอาหารต่อไป ฮาล์ฟมาราธอนต่อ สปอนเซอร์อีก แปลสปอนเซอร์ต่อครับ แปดแล้ว ขอบคุณครับ